ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแก่สาธุชนทั้งหลาย เจริญพรยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่าน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในมงคลสูตรว่า ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาปูชนียบุคคลทั้งหลาย นี้เป็นมงคลอันสูงสุด เคยมีคำพยากรณ์มาตั้งแต่สมัยอยุธยา เดี๋ยวนี้ได้จารึกไว้ในหนังสือเก่าๆ เขาเขียนไว้อย่างนี้ว่า จะมีพระเถระจากสุพรรณบุรี เกิดในยุคธรรมิกมหาราช จะค้นคว้าวิชาหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา และจะเผยแผ่ไปยังนานาชาติ ชาวต่างประเทศจะมาศึกษา แล้วโลกจะมีสันติสุขที่แท้จริง พระเถระรูปนี้จะมีลูกศิษย์ที่ได้อภิญญาทั้งหญิงและชาย เวลาที่ท่านรับแขก ลูกศิษย์ที่ได้วิชานั้นจะนั่งอยู่ใกล้ๆ พระเถระรูปนี้จะมีสิทธิ์เป็นพระสังฆราชา และต่อมาจะได้เผยแผ่วิชานี้ในยุคของธรรมิกะมหาราช ซึ่งเป็นคนไทยแต่ไปเกิดในต่างประเทศนะ สรุปง่ายๆคือว่าจะมีพระเถระจากสุพรรณบุรีค้นพบวิชาธรรมกายนั่นเอง และวิชานี้ต่อไปจะแผ่ขยายไปทั่วโลก ชาวโลกจะมาศึกษาแล้วจะได้รับความร่มเย็นเป็นสุข พระเถระท่านนี้จะมีลูกศิษย์ที่ได้ธรรมกาย และลูกศิษย์ท่านที่เป็นสังฆราช ก็คือสมเด็จป่าวัดโพ เป็นอย่างนั้นจริงๆ จะเผยแผ่วิชานี้ในยุคธรรมิกะมหาราชา คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์เสด็จพระราชสมภพที่อเมริกามลรัฐแมสซาชูเซตส์ นี่เป็นคำพยากรณ์ตั้งแต่สมัยอยุธยา เป็นเรื่องที่ผู้มีรู้มีญาณได้พยากรณ์เอาไว้นะ พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ท่านเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านเกิดมาเพื่อยังประโยชน์สุขให้แก่ชาวโลก โดยมุ่งไปขจัดต้นเหตุแห่งทุกข์ เมื่อนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ขึ้นมาทีไร จะทำให้เกิดกำลังใจ เกิดมหาปิติขึ้นมาอย่างท่วมท้น ถึงกับขนลุกซู่ชูชันทีเดียว เพราะรู้สึกว่าเป็นบุญญาลาภของเราที่ได้ต้นแบบของยอดนักสร้างบารมี ผู้จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ไปสู่ฝั่งพระนิพพานนะ พอท่านเข้าถึงวิชาธรรมกายและรู้เรื่องราวของชีวิต ท่านก็มุ่งที่จะปราบมารอย่างเดียว ไม่ไปรอนแรม ไปจำพรรษาที่อื่นเลย ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อปฏิบัติธรรม ชนิดยอมตาย ไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารจึงเป็นมหาปูชนียาจารย์ที่หาได้ยากยิ่ง เป็นความปลื้มปิติของเหล่าศิษยานุศิษย์ที่ได้มาศึกษาวิชาธรรมกาย ซึ่งเป็นความรู้อันจะนำไปสู่ความรู้แจ้งเห็นจริง ดังชีวประวัติของท่านที่จะได้นำมาเล่าอย่างย่อๆ ให้ทุกท่านได้รับทราบกันเอาไว้นะ พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำมีชื่อจริงว่าสด นามสกุลมีแก้วน้อย ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2427 ตรงกับวันแรม 6 ค่ำ เดือน 11 ปีวอก ณ หมู่บ้านฝั่งตรงข้ามวัดสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โยมพ่อของท่านชื่อเงิน โยมมารดาชื่อสุดใจ ตระกูลของท่านเป็นตระกูลคหบดีในคลองสองพี่น้อง ทำการซื้อขายข้าวทั่วทั้งอำเภอสองพี่น้องและอำเภอใกล้เคียง ท่านเป็นลูกคนที่สองของครอบครัว มีพี่สาว1คนชื่อดา มีน้องชาย3คน ชื่อใส ชื่อผูก และชื่อสำรวย พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเล่าเรื่องในวัยเด็กของท่านว่า สมัยที่ท่านเป็นเด็กเล็กๆ ยังไม่อดนม โยมแม่เอาท่านใส่เปลไว้ที่บ้าน แล้วก็เอาข้าวเย็นปั้นเป็นก้อน ใส่ปากให้ท่านดูดกันหิว จากนั้นโยมแม่จึงออกไปค้าขาย ท่านก็สอนตัวเองว่า ตอนนี้เราอย่าเพิ่งหิวเลยนะ อย่าไปกวนแม่ เราดูดข้าวแทนไปก่อน ทำให้โยมแม่ของท่านไม่ลำบากในการเลี้ยงดูท่านเลยนะ ตอนเล็กๆท่านเป็นเด็กน่ารัก ทั้งอ้วนทั้งขาว ไปบ้านไหนเขาก็ขออุ้ม เป็นที่รักของทุกคน สมัยที่ท่านยังพูดไม่ค่อยได้ ท่านอยากรู้ว่าเวลาคนโกหกเขาทำกันอย่างไร ตอนกลางคืนมีพี่เลี้ยงมาอุ้มท่านใส่เอว ท่านก็ชี้ไปที่ดวงจันทร์บนฟ้า พร้อมกับส่งเสียงร้องตามประสาเด็ก พี่เลี้ยงก็พูดว่า อ๋อ จะเอาพระจันทร์เหรอ เดี๋ยวจะเอามาให้ ท่านจึงได้รู้ว่าเขาโกหกกันอย่างนี้นี่เองนะ พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ ท่านไม่เหมือนเด็กทั่วไป เวลาใจสบายท่านจะร้องเพลง และมักจะร้องเพลงที่วนเวียนเกี่ยวกับพระนิพพาน เช่น ท่านร้องว่า เกิดมาว่าจะมาหาแก้ว พบแล้วไม่กำจะเกิดมาทำอะไร อ้ายที่อยากมันก็หลอก อ้ายที่หยอกมันก็ลวง ทำให้จิตเป็นห่วงเป็นใย เลิกอยากลาหยอก รีบออกจากกาม เดินตามขันธ์สามเรื่อยไป เสร็จกิจ16 ไม่ตกกันดาร เรียกว่านิพพานก็ได้ เมื่อท่านอายุได้ 14 ปี โยมพ่อก็ถึงแก่กรรม ท่านจึงได้ไปช่วยดูแลการค้าข้าวแทน ภารกิจใหม่ของท่านคือ ล่องเรือค้าข้าว ระหว่างสองพี่น้องกับกรุงเทพ เดือนละ 2-3 ครั้ง ในระหว่างทำการค้า ท่านก็ได้รับการยอมรับนับถือจากทุกคน เพราะเป็นคนขยัน ท่านทำการค้าขายเลี้ยงโยมแม่ และสมาชิกในครอบครัวเรื่อยมานะ เมื่ออายุย่างเข้า 19 ปี วันหนึ่งขณะที่ท่านนำเรือเปล่ากลับบ้าน จำเป็นต้องลัดผ่านคลองเล็กๆ ที่ชาวบ้านเรียกว่าคลองบางอีแท่น อยู่เขตอำเภอนครชัยศรี ซึ่งสมัยนั้นเปลี่ยวมาก เรือค้าขายที่ผ่านไปมามักถูกปล้นอยู่บ่อยๆ ท่านเล่าว่า ไอ้น้ำก็เชี่ยว ไอ้คลองก็เล็ก ไอ้โจรก็ร้าย คราวนั้นเรือของท่านผ่านเข้าไปในคลองนี้เพียงลำเดียว สักครู่หนึ่งสัญชาตญาณแห่งความกลัวก็เกิดขึ้น ทำให้คิดจะเอาตัวรอด จึงเปลี่ยนเอาลูกเรือมาถือท้ายเรือแทน เพราะธรรมดาเมื่อโจรปล้น จะทำร้ายผู้ถือท้ายเรือซึ่งเป็นเจ้าของก่อน ถ้าท่านไปอยู่ทางหัวเรือ ก็มีโอกาสต่อสู้ได้ง่าย ท่านจึงเปลี่ยนไปอยู่หัวเรือ พร้อมกับปืนยาวที่บรรจุกระสุนไว้8 นัด ขณะที่เรือแล่นเข้าไปสู่ที่เปลี่ยวมากขึ้นทุกทีทุกที ท่านก็เกิดความคิดขึ้นมาว่า คนพวกนี้เราจ้างเขาคนละ 11-12 บาทเท่านั้น ส่วนเราเป็นเจ้าของทั้งเรือทั้งทรัพย์ จะโยนความตายไปให้ลูกจ้างก่อน ดูจะเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์มากเกินไป ถ้าอย่างนี้ไม่ถูก ไม่สมควร ทรัพย์ก็ของเรา เรือก็ของเรา เราสมควรที่จะตายก่อนเมื่อมีภัยมาถึงเขาจะได้หนีเอาตัวรอดไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียของเขาได้อีก เมื่อตกลงใจเช่นนั้น ท่านจึงเรียกลูกเรือให้มาถ่อเรือแทน ส่วนท่านก็กลับไปถือท้ายเรือตามเดิม ยอมเสี่ยงตายแต่เพียงผู้เดียว พอผ่านจุดอันตรายมาได้ ท่านก็เกิดธรรมสังเวชขึ้นว่า เราผ่านพ้นอันตรายมาได้แล้ว เป็นบุญแท้ๆ การหาเงินหาทองเป็นเรื่องลำบากเสียจริงๆ ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำ พ่อของเราก็หากินมาอย่างนี้ เงินทองที่หามาได้ทั้งหมดนี้ ต่างคนต่างก็หา ไม่มีเวลาหยุดเลย ถ้าใครไม่รีบหาไว้ให้มั่งมี ก็เป็นคนต่ำคนเลว ไม่มีใครนับหน้าถือตาสมาคมด้วย มาจนถึงบัดนี้ บรรพบุรุษของเราก็ตายไปหมดแล้ว แม้เราก็ต้องตายไปเหมือนกัน เราจะมัวแสวงหาทรัพย์อยู่ทำไม ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ ท่านคิดถึงแต่เรื่องความตายอยู่สักครู่หนึ่ง แล้วก็จุดธูปบูชาพระ พร้อมกับอธิษฐานว่า ขออย่าให้ข้าพเจ้าตายเสียก่อน ขอให้ได้บวชก่อน เมื่อบวชแล้วข้าพเจ้าจะไม่ลาสิกขา ขอบวชไปจนตลอดชีวิต นี่ท่านคิดอย่างนี้ ครูบาอาจารย์ของเราท่านสอนตัวเองได้ เพราะเห็นทุกข์เห็นโทษในการครองเรือน จึงคิดจะหาทางหลุดพ้นให้กับตัวเอง แสดงว่าบุญในตัวของท่านมีมาก จึงคิดที่จะหลุดพ้นอย่างเดียว ไม่ได้คิดเรื่องแต่งงานหรือมีครอบครัวเลย ความคิดที่ยิ่งใหญ่ คือคิดที่จะพ้นทุกข์ในสังสารวัฏนั่นเองนะ พวกเราเหล่าศิษยานุศิษย์ของท่านก็ควรดำเนินตามเยี่ยงอย่างท่าน คือคิดที่จะแสวงหาทางพ้นทุกข์ แสวงหาพระนิพพาน แล้วก็มุ่งชำระกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ตามท่านไปด้วย ดังนั้นให้หมั่นทำใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้ แล้วครั้งต่อไปจะได้นำเกร็ดประวัติของท่านมาเล่าให้ทุกท่านได้รับทราบกันอีก จะได้มีกำลังใจในการทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ในที่สุดนี้อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน การศึกษาเล่าเรียน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติใหญ่ บังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวา และมหาชนทั้งหลาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านทุกคนเทอญ